สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดทบทวนก่อนกลางภาคเนาะต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ วันนี้เราจะเริ่มที่ข้อ 9 กันนะ โจทย์มีอยู่ว่า ชมพู่มีเหรียญ10 บาท มากกว่าเหรียญบาท 5 เหรียญ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าตรงนี้ชมพู่มีเหรียญอยู่ 2 ชนิดก็คือชนิด 10 บาทค่ะ กับชนิดเหรียญบาทค่ะ เราก็เลยใส่นะคะ อันนี้เหรียญ10 บาท อันนี้เหรียญ1 บาทนะคะ เหรียญ10 บาทมากกว่าเหรียญบาทอยู่ 5 เหรียญค่ะ พูดถึงเหรียญบาททีหลังเราก็เลยให้เหรียญบาทมีจำนวน x เหรียญ ลืมบอกไปก็คือข้อนี้เราก็ตีตารางเหมือนเดิมเนาะ ก็จะมีจำนวนเหรียญค่ะ แล้วในโจทย์ก็จะกล่าวถึงมูลค่าด้วยนะคะ ก็เลยใส่เป็น 2 ช่องแบบนี้ เหรียญ10 บาทมากกว่าเหรียญบาทอยู่ 5 เหรียญ ในเมื่อเหรียญบาทมี x เหรียญ10 บาทจึงเป็น x บวก 5 มูลค่าของเหรียญค่ะ ถ้าเหรียญ1 บาท 1 เหรียญ ก็คือ 1 บาท 5 เหรียญก็เอา 1 ไปคูณ 5 เนาะ แต่เรามี x เหรียญค่ะ มูลค่าก็เลยเป็น 1 คูณ x หรือได้เท่ากับ x นั่นเอง เช่นเดียวกันกับเหรียญ10ลูก เหรียญ10 1 เหรียญก็ 10 คูณ 1 8 เหรียญก็ 10 คูณ 8 แต่เรามีทั้งหมด x บวก 5 เหรียญจึงเป็น 10 คูณ x บวก 5 ค่ะ จากนั้นค่ะ เรามาอ่านประโยคถัดไป เขาบอกว่า มูลค่าของเหรียญ10 บาทนะคะ มากกว่ามูลค่าของเหรียญบาทอยู่ 95 เจอคำว่าอยู่อีกแล้วนะ เราไปดูมูลค่าของเหรียญ10 เป็นเท่าไหร่คะ ก็คือ 10 ในวงเล็บ x บวก 5 มันมากกว่ามูลค่าของเหรียญบาทค่ะ มากกว่าเป็นการเปรียบเทียบกันก็เลยไปลบกับ x นะคะ อยู่คือเครื่องหมายเท่ากับ 95 จากนั้นเราก็ดำเนินการแจกแจงตามปกตินะคะลูก ได้เท่ากับ 10x บวก 50 แล้วก็ไปลบ x นะคะ เท่ากับ 95 ตรงนี้มี 10x ค่ะ กับลบ x ค่ะ ฟิชเจอริงได้ค่ะ ก็เหลือ 9x นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูจูนเอา 50 ไปลบฝั่งขวามือเลยนะ ก็จะได้ 9x เท่ากับ 45 x เดียวเอา 9 ไปหารในใจก็ตอบ 5 ค่ะ คำถามถามว่า ชมพู่ เป็นไงคะ ชมพู่มีเหรียญรวมกันกี่เหรียญค่ะ เขาต้องการจำนวนเหรียญเนาะ ดังนั้นเราก็ไปดูที่เหรียญ10 กับดูที่เหรียญ5ค่ะ เพื่อให้ชัดเจนเราก็ ใส่เครื่องหมายนั่นคือก่อน นั่นคือ ชมพู่มีเหรียญ 10 บาท กี่เหรียญคะ x บวก5ก็เลยเอา5ไปบวก5เท่ากับ10เหรียญ และเหรียญ1บาทนะคะ กี่เหรียญคะ x เหรียญ x ก็คือมีค่าเท่ากับ5เนาะ ทีนี้เราก็หาเหรียญรวมกันได้แล้วค่ะ เราก็ใส่เพราะฉะนั้น ชมพู่มีเหรียญรวมกัน ก็เอาเหรียญ10บาท บวกกับเหรียญ บาทนะคะ ก็ได้15เหรียญ เป็นอันว่าจบแล้ว ค่อยๆตีความโจทย์ไปนะคะ แล้วก็ทำเดี๋ยวก็ได้เองนะคะลูก ต่อไปข้อ10ค่ะ ดาวมีอายุเป็น5เท่าของดวงใจ อีก5ปีข้างหน้า ดาวจะมีอายุเป็น3เท่าของดวงใจค่ะ เพราะฉะนั้นที่ประโยคแรกค่ะ ดาวเป็น5เท่าของดวงใจ ดวงใจถูกกล่าวถึงทีหลัง มี2คนเนาะ มีดาว กับมีดวงใจค่ะ ดวงใจกล่าวถึงที่หลังเราก็เลยติ้งต่างให้ว่าปัจจุบันดวงใจอายุ x ปี ส่วนดาวเป็น5เท่าก็เลยเป็น 5x ค่ะ แล้วโจทย์พูดถึงเมื่อไหร่อีกคะ อีก5ปีข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นอีก5ปีข้างหน้า2คนนี้ก็จะแก่ขึ้นไปอีก5ปี ดาวจาก 5x ก็เลยเป็น 5x บวก5ดวงใจจาก x ก็เลยเป็น x บวก5ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนอีก5ปีข้างหน้าค่ะ ดาวจะมีอายุเป็น3เท่าของดวงใจ ดาวก็คือตรงนี้ ใส่ก่อนนะ ดาวจะมีอายุก็คือ 5x บวก5เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับ 3 เท่าของดวงใจ ของดวงใจคือตรงนี้ 3 เท่าก็หมายถึงเอา 3 ไปคูณ x บวก 5 นะคะ ได้แล้วสมการค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแจกแจงเข้าไป จะเห็นว่าในโจทย์พูดถึงอีกคนหนึ่งคือดวงเดือน แต่อันนั้นเอาไว้คิดที่หลังได้ค่ะ เพราะถ้าเราหาของดวงใจมาได้ โจทย์บอกว่าดวงเดือนอายุน้อยกว่าดวงใจ เราก็จะไปหาของดวงเดือนได้นะคะ เราก็ทำแค่นี้ก่อน ก็เป็น 5x บวก 5 เท่ากับ 3x อย่าลืม เตือนแล้วนะ เวลาไปคูณต้องคูณให้หมดนะคะ บวก 15 ค่ะ 5x เยอะกว่า 3x ค่ะ อยู่ที่เดิม ด้านขวาก็จะเป็น 15 ลบ 5 จะได้ว่า 2x เท่ากับ 10 ค่ะ x เดียวเท่าไหร่ x เดียวเท่ากับ 5 คำถามถามว่า ปัจจุบัน ทั้ง 3 คนอายุรวมกันกี่ปี ใช่ไหม ต้องหาทั้ง 3 คนก่อนเนาะ เราก็เลยหาทีละคนเลย พอได้ x แล้วเราก็ไปดูว่า x คืออายุของใครคะ ก็คือถ้าได้ x เอา x ไปหาได้หมดเลยนะ จึงก็ใส่นั่นคือ ดาว อายุ 5x ก็เป็น 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 ปี อีกคนนึง ดวงใจ อายุ จากตารางดวงใจอายุ x ปีค่ะลูกก็เป็น 5 ปี ต่อไป ดวงเดือน เพราะมีอีกคนนึงใช่ไหมดวงเดือนน้อยกว่าดวงใจ 2 ปีค่ะ เราก็เลยบอกว่าดวงเดือน อายุ ในเมื่อดวงใจเป็น 5 ปี ดวงเดือนน้อยกว่า 2 ปีก็ลบ 2 ค่ะ ได้ 3 ปี ดังนั้นเราก็จะตอบได้แล้ว เพราะฉะนั้น 3 คน อายุรวมกัน ก็เป็น 25 บวก 5 บวกอีก 3 เท่ากับ 33 ปีค่ะ คราวนี้ก็จบแล้ว อย่าลืมนะ อ่านโจทย์ให้ครบนะคะ ต่อไปไปดูข้อ 11 ข้อนี้โจทย์จะ ไม่สมเหตุสมผลสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราดูวิธีการทำเนาะ มันก็จะถูกต้องไปเองนะคะ ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์มี 2 ฉบับค่ะ ฉบับละ 30 ข้อ น้ำหนักคะแนนก็คือข้อละ 1 คะแนนนะคะ ส้มทำฉบับแรก ได้ 50% ก็คือฉบับแรกมี 30 ข้อ 30 คะแนนนะ ทำได้ 50% ก็ไปหาก่อนว่าฉบับแรกทำได้เท่าไหร่ 50% ก็คือ 50 ส่วน 100 ภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งนั่นแหละค่ะ จากข้อสอบฉบับแรกซึ่งมี 30 ข้อ 30 คะแนนเนาะ เราก็ตัดทอน 0 ตัด 0 0 ตัด 0 แบบนี้ตัดในวงเล็บได้ 5 คูณ 3 ได้ 15 15 ข้อหรือ 15 คะแนนนั่นเองนะคะ ต่อไป ทีนี้เธอคงเห็นว่าเธอทำได้ฉบับแรกน้อยค่ะ เธอก็เลยตั้งเป้าค่ะว่าเธอจะต้องทำฉบับที่ 2 ให้ได้กี่ข้อดีนะ จึงจะได้คะแนนรวม 2 ฉบับเป็น 80% เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาก่อนว่า ส้มเนี่ยต้องการคะแนนรวมเท่าไหร่ 80% ใช่ไหม คะแนนรวมหมายถึงรวม 2 ฉบับนะคะ ฉบับแรก 30 ข้อ 30 คะแนน ฉบับที่ 2 ก็ 30 ข้อ 30 คะแนน ดังนั้น 2 ฉบับก็เลยเป็น 60 ข้อ 60 คะแนน 0 ตัด 0 นะคะ ก็จะได้ 6 คูณ 8 ได้ 48 ข้อ หรือ 48 คะแนนนั่นเอง แต่เรามีต้นทุนอยู่แล้ว 15 ข้อใช่ไหมที่ทำได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องทำฉบับที่ 2 ค่ะ ส้ม ต้องทำ ฉบับที่ 2 ให้ถูก ก็เอา 48 ลบ 15 ค่ะ 15 คือต้นทุนที่เคยมีอยู่นะคะ ก็ตอบ 33 ข้อค่ะ ที่ครูจูนบอกตอนแรกนะคะว่าโจทย์ข้อนี้ ตั้งผิดไปนิดนึง เพราะข้อสอบมี 30 ข้อ แต่จะทำให้ถูก 33 ข้อเป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็คือว่าตัวเลขมันผิดนิดนึง แต่ว่าวิธีการมันถูกนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะ ปัจจุบันอัตราส่วนอายุของฟ้าใสต่ออายุอุ้มเป็น1ต่อ2ค่ะ มี2คนนะ มีฟ้าใส กับมีอุ้ม เป็นโจทย์ลักษณะนี้ก็ตีตารางเนาะครูจูนแอบตีไว้แล้วแหละ เขาบอกปัจจุบันอายุเป็นไงคะ เป็น1ต่อ2 1ต่อ2ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าฟ้าใสอายุ1ขวบ อุ้ม2ขวบนะ มันเป็นอัตราส่วนที่ตัดทอนมาแล้วเป็นอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นถามว่าเอาจำนวนอะไรมาตัดทอนเป็นอย่างต่ำ เราเคยคุยกันอยู่แล้วว่าเราไม่รู้ว่าเอาอะไรมาตัด เราก็เลยคิดว่าให้เอา x มาตัดค่ะ ดังนั้นเวลาใส่กลับเข้าไปปัจจุบัน ฟ้าใสก็จะอายุ 1x ปี 1คูณ x ก็ได้ x ค่ะ ส่วนอุ้มก็จะอายุ 2x ปีค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ อีก 10 ปีข้างหน้า ดังนั้นอีก 10 ปีข้างหน้าของฟ้าใสก็ต้องเป็น x บวก 10 อุ้มก็จะเป็น 2x บวก 10 โจทย์พูดอีกว่า อัตราส่วนอายุของฟ้าใสต่ออุ้มเป็น3ต่อ4ค่ะ พูดถึงฟ้าใส ต่ออุ้ม นะคะ เราก็เขียนออกมาในรูปของสัดส่วนค่ะ ฟ้าใสคือ ของฟ้าใสคือ x บวก 10 นะ ต่อ อุ้มคือ 2x บวก 10 นะ แล้วเจออะไรอีกคะ เป็นค่ะ เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เท่ากับอะไร 3 ต่อ 4 โอเคเนาะ <coughs> ตอนนี้ได้สมการแล้วค่ะ วิธีการแก้สมการนี้ก็คือใช้การคูณไขว้ขึ้นไป เอา 4 ขึ้นไปคูณด้านซ้ายก็จะกลายเป็น 4 ในวงเล็บ x บวก 10 เท่ากับ 3 ในวงเล็บ 2x บวก 10 ค่ะ จากนั้นเราก็แจกแจงเข้าไป ในแต่ละข้างนะ เตือนรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ เวลาเอาไปแจกอย่าลืมแจกเข้าไปให้ครบทุกจำนวนในวงเล็บนะคะ ก็ 4x บวก 40 ด้านขวาก็จะเป็น 6x บวก 30 ค่ะ 6x เยอะกว่า 4x เอาไว้ที่เดิมเนาะ เอา 4x มาลบ ด้านซ้ายก็จะเป็นเหลือ 40 เอา 30 ไปลบ ก็ได้ 10 เท่ากับ 2x x เดียวคือ 5 อ่ะ พอได้ x แล้วอย่าเพิ่งไปกากบาทนะ ไปดูก่อน โจทย์ถามอะไร ปัจจุบันทั้งสอง พิมพ์โจทย์ผิดนิดนึงเนาะ ก็คืออายุของทั้งสองคนนี้ค่ะ ต่างกันกี่ปี เราก็ต้องไปดูอายุที่ปัจจุบันนะ โดยที่อุ้มอายุ 2x ปี ฟ้าใสอายุ x ปี เราก็เลยไปแทนเลยว่า ดังนั้น ใช้เพราะฉะนั้นก็ได้เนาะ 2 คน อายุต่างกัน เดี๋ยวหดมานิดนึง จะเห็นว่าอุ้มอายุเยอะกว่าใช่ไหม มันคือ 2x ก็เป็น2คูณ5ลบกับฟ้าใสที่อายุเป็น x ก็คือ 5 นะ2คูณ5ได้ 10 10ลบ5ตอบ 5 ปี ก็จบนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 13 ข้อนี้จะโดนครูจูนหลอกลวงนิดนึงนะคะ แต่ว่าตั้งสติดีๆทำได้แน่นอนค่ะ แม่ค้าซื้อเงาะมา 40 กิโลกรัม มะม่วง 20 กิโลกรัม รวมเป็นเงิน 2,400 บาท เนาะ มี 2 อย่างค่ะ คือเงาะกับมะม่วงค่ะ ก็เลยไปใส่ในตาราง ต่อไปค่ะ อันเนี้ย2ชนิดเนี้ยรวมกันคือ 2,400 บาท แต่เขาไม่ได้บอกเรามาว่า ซื้อเงาะกี่บาทหรือมะม่วงกี่บาท เราก็เลยไปคิดเองว่าเป็นเงินลงทุนค่าเงาะกับค่ามะม่วงเท่าไหร่ดีเราให้อะไรก็ได้เป็น x เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูจูนเอาเงาะเป็น x มะม่วงก็จะกลายเป็น 2,400 ลบ x เนาะ จากนั้นค่ะ พอลงทุนแล้วเป็นแม่ค้าก็ต้องหวังผลกำไรเนาะ เราก็เลยหาดูได้เงาะขายเงาะได้กำไร 10% พูดถึงกำไรค่ะ เงาะกำไร 10% จากเงินลงทุนใช่ไหม มันก็คือ 10 ส่วน 100 คูณกับ x นั่นเอง ทันไหมคะ จากนั้นค่ะ มะม่วงก็ขายเหมือนกันค่ะ แต่มะม่วงขายได้กำไร 15% ค่ะ ของมะม่วงก็จะกลายเป็น 15 ส่วน 100 คูณกับ 2,400 ลบ x เนาะ จากนั้นค่ะ ดูโจทย์ต่อ โจทย์เลยบอกว่า ก็เลยได้กำไรทั้งหมด 290 บาท กำไรทั้งหมดเอามาจากไหน ก็เกิดจากการที่เอากำไรจากการขาย เงาะกับมะม่วงมาบวกกันจะได้ 290 นะคะ เราก็เลยจะไปเขียนเป็นสมการค่ะ ก็เป็น 10 ส่วนร้อย x บวกกับกำไรของมะม่วง 15 ส่วนร้อย คูณ 2,400 ลบ x จะเท่ากับ 290 ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่ซีเรียสว่าเลขต้องเยอะเนี่ย หนูสามารถเอา 100 คูณตลอดสมการได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ มันจะหาทางตัดทอนให้เลขมันน้อยลงได้ไหม เราก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะดูจากที่ผ่านๆมานะครูจูนก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือมีส่วนเป็นร้อย เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา 5 ตัดได้ 5 2 10 ตัดร้อยได้ 20 5 3 15 ตัดร้อยได้ 20 พอมีส่วนเป็น 20 เท่ากันมันจะคูณได้ง่ายขึ้นนะคะเราก็ลองมาเขียนก่อน ตรงนี้เราไม่ต้องเอา 2 ตัดกับ 20 ต่อก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา 20 คูณตลอด ก็เป็น 2 ส่วน 20 สิ่งที่ขาดไม่ได้นักเรียนชอบลืมใส่ x ค่ะพจน์ที่ 2 ตัดได้ 3 ส่วน 20 ค่ะ 2,400 ลบ x เท่ากับ 290 จากนั้นเราเห็นแล้วว่ามันมีส่วนเป็น 20 เราก็เลยเอา 20 เนี้ยคูณตลอดสมการ และต้องไม่ลืมคูณด้านขวาด้วยนะพอคูณแล้ว 20 ก็ตัด 20 หมดไปเนาะ ก็จะเหลือ 2 คูณ x ได้ 2x บวก พจน์ที่ 2 ก็เช่นเดียวกัน 20 ก็ตัด 20 ได้เขียนไว้ก่อนจะได้ไม่งง ก็เป็น 3 คูณกับ 2,400 ลบ x เท่ากับ 290 คูณ 20 ถ้าลูกสาวคูณเลขไม่แม่น ครูจูนแนะนำให้คูณในกระดาษทดมานะมันได้ 5,800 เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะ จากนั้นค่ะ เราก็แจกแจง 3 เข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้ 2x บวก 24 คูณ 3 ค่ะ ได้ 72 แล้วก็ลบ 3x เท่ากับ 5,800 จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะ เรามี 2x ฟีเจอริงกับลบ 3x ได้ถูกไหม ก็เป็น 7,200 ลบ x เท่ากับ 5,800 x มันติดลบค่ะ ก็เลยเอามันไปไว้ด้านขวา แล้วก็เอา 5,800 มาไว้ด้านซ้ายแทน ลบแล้วลบไปลบมาได้ 1,400 เท่ากับ x โอเคนะ ตอนนี้เราได้ x เป็น 1,400 และที่เราก็หมดแล้ว ไปดูที่โจทย์ถามค่ะ ซื้อเงาะกิโลกรัมละเท่าไหร่ โจทย์ถามเกี่ยวกับเงาะใช่ไหม เมื่อกี้เราได้ x x ของเราคือเท่าไหร่นะ 1,400 เราลงทุนซื้อเงาะไป 1,400 บาท ได้เงาะมากี่กิโลคะ เนี่ยแหละ อันนี้คือสิ่งที่ครูจูนเพิ่มเข้ามาจากแบบฝึกหัดที่เราเรียนไปเนาะ 1,400 ได้เงาะมา 40 กิโล แล้วโจทย์ถามว่าซื้อเงาะกิโลกรัมละเท่าไหร่ไง เราก็เลยเอา 1,400 หาร 40 นะคะ เป็นต่อกิโลกรัม เราก็เลยบอกว่า เพราะฉะนั้น ซื้อเงาะมา กิโลกรัมละ 1,400 หาร 40 กิโลกรัมค่ะ พอซื้อมา 40 กิโลกรัมเนาะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 35 บาทนั่นเอง คิดเลขให้ดีนะ ก็จบข้อ 13 ต่อไปไปที่ข้อ 14 ค่ะ แตงโมและโอ้อยู่ห่างกัน 150 เมตร เขาทั้งสองขี่จักรยานเข้าหากันค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ มีแตงโม มีโอ้ ขี่เข้าหากันนะ แบบนี้เนาะ มันห่างกัน 150 กิโลเมตรด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร็ว เราก็ใส่บรรจุเลย อัตราเร็ว เวลา ระยะทาง อัตราเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เวลาเป็นชั่วโมง ระยะทางเป็นกิโลเมตรค่ะ มีชื่อสองคนคือแตงโม กับโอ ต่อไป แล้วอะไรต่อ เขาทั้งสองขี่จักรยานหากันค่ะ โดยออกจากบ้านพร้อมกันเลย แต่ทีนี้แตงโมขี่จักรยานด้วยความเร็วมากกว่าโออยู่ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือแอบบอกอัตราเร็วมานิดๆ ซึ่งกล่าวถึงโอทีหลังให้โอเป็น x กิโลเมตรต่อชั่วโมง แตงโมเร็วกว่าอยู่ 6 ก็เลยเป็น x บวก 6 เขาบอกว่า 2 คนนี้พบกันในเวลา 3 ชั่วโมง นั่นแอบบอกเวลามาอีกแล้วว่า แตงโมขี่จักรยาน 3 ชั่วโมง โอก็ 3 ชั่วโมง โจทย์ไม่จำเป็นต้องบอกว่าระยะทางของแตงโมเป็นเท่าไหร่ โอเป็นเท่าไหร่ เพราะจากที่เราเรียนมาเรารู้ว่า ระยะทางเกิดจากให้เอาอัตราเร็วคูณกับเวลา เราก็เลยได้ระยะทางของแตงโมเป็น 3 ในวงเล็บ x บวก 6 ของโอ 3 คูณ x เราก็ไปดูในแผนภาพ ติ้งตางตรงนี้นะ กระจึกกระจึกกระจึกเนี่ย เป็นระยะทางของแตงโม 3x บวก 6 เนาะในวงเล็บ ส่วนกระจึกกระจึกตรงนี้ <coughs> เป็นของ O ก็คือ 3x ถ้าเราเอา 2 อันนี้มาบวกกัน มันจะได้เท่ากับระยะทางที่เขาอยู่ห่างกันค่ะ เพราะเขามาพบกันพอดีนะคะ เราก็เลยได้สมการว่า 3 ในวงเล็บ x บวก 6 มาบวกกับ 3x จะได้เท่ากับ 150 เหมือนเดิมจ้ะ แจกแจงเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็น 3x บวก 18 บวก 3x เท่ากับ 150 3x บวกกับ 3x ได้นะ ก็เป็น 6x แล้วครูจูนเอา 18 ไปลบเลยนะ ได้ 132 x เดียวก็เอา 6 ไปหาร ได้ 22 ได้ x แล้วคำถามถามว่า จงหาอัตราเร็วของ O อัตราเร็วของ O อยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่ใช่ไหมอ้าวก็จบแล้ว เราก็เลยบอกว่า เขียนให้เพราะๆ โอทำไมคะ ขี่จักรยาน ถ้าเป็นเดินก็เขียนเดินนะ ขี่จักรยานด้วย อัตราเร็ว 22 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ